การถอยห่างจากผู้คนคือจุดเริ่มต้นของการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งที่สุด เพราะเมื่อเสียงรบกวนภายนอกเงียบลง เสียงจากข้างในจะดังขึ้น นี่คือเวลาที่สมองได้จัดระเบียบความคิดและอารมณ์ เมื่อเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง กลับทำให้เข้าใจคนอื่นได้อย่างน่าประหลาด นักคิดและศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ต่างค้นพบแรงบันดาลใจในความเงียบ การพักจากโซเชียลมีเดียสักวัน อาจทำให้คิดถึงเพื่อนสนิทมากกว่าตอนไถฟีดเสียอีก การเชื่อมต่อที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ปริมาณการพบเจอ แต่วัดกันที่ความเข้าใจที่มีให้กัน การอยู่คนเดียวจึงไม่ใช่การตัดขาด แต่คือการชาร์จพลังเพื่อกลับไปเชื่อมโยงอย่างมีความหมาย ชอบเรื่องราวนี้กดติดตามไว้รอดูต่อไป